ตอนนี้เรียกได้ว่ากระแสรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในบ้านเราเป็นที่นิยมมากขึ้นครับ และผู้บริโภคให้ความสนใจมากยิ่งขึ้นเป็นอย่างมากครับ ทาง VRthairider ได้มีโอกาสทดสอบมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบรนด์ไทยอย่าง i-motor Vapor ที่กำลังเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสี่ สำหรับ Vapor ที่ได้ไปทดสอบในครั้งนี้เป็นตัว Prototype ครับ แต่เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับตัวที่จะจัดจำหน่ายเร็วๆนี้ครับ เรามาทำความรู้จักกับ i-motor vapor คันนี้กันก่อนครับ การออกแบบโดยรวมจะให้อารมณ์การดีไซน์ในสไตล์อิตาเลียนคลาสสิกเรียบหรูเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ โดยชิ้นส่วนต่างๆเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตในประเทศไทยครับ จากประสบการณ์ของ iMotor ในการผลิตชิ้นส่วนรถมอเตอร์ไซค์มานาน จึงทำให้วัสดุต่างๆมีมาตรฐานไม่ต่างจากรถตลาดในบ้านเราครับ ระบบไฟส่องสว่างทั้งหมดเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งไฟหน้าไฟท้ายและไฟเลี้ยว โดยไฟท้ายจะได้แรงบันดาลใจมาจากรถซุปเปอร์คาร์ทำออกมาได้สวยทีเดียวครับ เรือนไมล์เป็นแบบ Full แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว เหมือนจับเอาสมาร์ทโฟนมาวางไว้บนเรือนไมล์แสดงผลความเร็ว แบตเตอรี่ ระยะทางการขับขี่ ทริป ระยะทางคงเหลือ โหมดการขับขี่ เรียกได้ว่าแสดงผลต่างๆได้ครบถ้วน ขับขี่ในช่วงกลางวันก็ยังมองเห็นได้อย่างชัดเจนครับ สวิตช์แฮนด์มีปุ่มควบคุมการทำงานมาให้ครบครัน ใช้งานได้คล่องโดยไม่ต้องละสายตาก้มลงไปมองครับ โดยฝั่งขวาจะมีโหมดการขับขี่ โดยจะมี สาม โหมดด้วยกันครับ คือ Eco Standard และ Power ครับ ปุ่ม Reset Trip ปุ่ม Start และปุ่ม Boost เพื่อให้ความเร็วสูงขึ้นครับ ส่วนด้านซ้ายจะมีไฟสูงไฟต่ำ ไฟฉุกเฉิน ไฟเลี้ยว แตร และปุ่มถอยหลัง ซึ่งใช้งานได้ง่ายและถนัดมือดีครับ สวิตช์กุญแจเป็นแบบ smart key ใช้งานได้สะดวก พกกุญแจติดตัวไว้ ก็สามารถเปิดสวิตช์ขับขี่ไปได้เลยครับ อีกทั้งในกรณีที่แบตเตอรี่หมด ก็สามารถใช้กุญแจปกติเสียบเข้าด้านบนของสวิตช์เพื่อเปิดเบาะต่างๆได้เลยครับ โดยที่ช่องเก็บของด้านหลังกระจังหน้ายังได้ติดตั้ง ยู เอส บี Socket ไว้เพื่อสามารถชาร์จมือถือต่างๆได้สะดวกมากครับ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ telescopic ส่วนด้านหลังเป็นโช้คคู่ โดยล้อจะเป็นล้อขนาด สิบสอง นิ้ว ยางหน้าขนาด หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ และยางหลังขนาด หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ จากการใช้งานพบว่าระบบกันสะเทือนค่อนข้างเซตมาแข็งพอสมควรครับ หากเจอทางขรุขระมากๆก็ค่อนข้างสะท้านเหมือนกันครับ แต่เมื่อนำไปใช้ความเร็วสูงในโค้ง ถือว่าทำออกมาได้น่าพอใจมากครับ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง ดิสเบรกหน้าขนาดจานเบรกอาจจะดูเล็กไปหน่อย แต่ประสิทธิภาพในการเบรกทำได้ดี ทั้งหน้าและหลังมั่นใจเอาอยู่ครับ มาที่หัวใจหลักของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันบ้างครับ สำหรับมอเตอร์นั้นมีขนาด สามพัน วัตต์ และขนาดแบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบสามจุดหก โวลต์ สี่สิบห้า แอมป์ฮาว โดยช่องสำหรับชาร์จไฟจะเสียบตรงด้านหน้าใต้เบาะครับ สำหรับที่ชาร์จขนาด แปด แอมป์ ใช้เวลาในการชาร์จ ห้าจุดห้า ชั่วโมงครับ จากการทดสอบขับขี่ i-motor Vapor ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ให้ความรู้สึกขับขี่ที่นุ่มนวล ไม่ได้กระชากจนทำให้ความรู้สึกในการขับขี่ยาก โดยได้ทดสอบความเร็วในแต่ละโหมด โดยที่โหมด Eco จะทำความเร็วได้ที่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในโหมด Standard จะทำความเร็วได้ที่ราว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในโหมด Power จะให้ความเร็วสูงสุดแบบนั่งขี่ได้ที่ราว เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อทดลองก้มหมอบลงจะได้ความเร็วที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โดยในปุ่ม Boost จะเห็นผลมากในโหมด Eco และโหมด Standard ครับ หรือความเร็วในช่วงต่ำกว่า เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กดปุ่ม Boost จะเห็นผลมากครับ แต่หากเราใช้ความเร็วเกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เห็นผลไม่ค่อยเยอะมากนักครับ จากการขับขี่ไกลๆด้วยความเร็วในการเดินทางในช่วง แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลายๆ ครั้งมีการกดใช้ปุ่ม Boost เพื่อเร่งแซง หรือแม้แต่การใช้ความเร็วสูงสุดในการเดินทาง i-motor Vapor สามารถทำระยะทางไปได้ที่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรครับ ซึ่งถือว่าทำได้ดีมากครับ หากการใช้งานแบบไม่เร่งรีบ ขับขี่โดยทั่วไป คิดว่าระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร คงทำได้ไม่ยากครับ สำหรับ i-motor vapor คันนี้ครับ สำหรับ i-motor vapor คันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่สามารถนำมาใช้งานในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีครับ อีกทั้งการออกแบบที่ดูสวยงาม มีความทันสมัย เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ โดย i-motor vapor มีด้วยกัน สอง รุ่นก็คือ Vapor และ Vapor S ซึ่งเป็นรุ่น Limited Edition โดยในรุ่น Vapor จะทำออกมา หก สี ได้แก่ สีฟ้า สีแดง สีขาว สีดำ สีเหลือง และสีส้มครับ ส่วนในรุ่น Vapor S จะมีสีพิเศษ Metallic Storm Grey ที่มาพร้อมกับกล่องใส่ของด้านท้าย ระบบเบรก ซี บี เอส และ Fast Charge ขนาด สิบห้า แอมป์ครับ โดยราคาเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สิบสี่ นั้น i-motor Vapor สองร้อย คันแรกจะราคา เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาท และ i-motor Vapor S เก้าสิบเก้า คัน ราคา เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท โดยจะมีการรับประกันถึง สาม ปีสำหรับตัวรถ สอง ปีสำหรับแบตเตอรี่ อี ซี ยู มอเตอร์ และ หนึ่ง ปีสำหรับเรือนไมล์ครับ หากใครที่สนใจสามารถเข้าไปชมตัวจริงได้ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสี่ ครับ หรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ i motor thailand dot com ครับ และใน Facebook Fanpage ของ i-motor Thailand ครับ